ความลับนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้แล้วเอาไปใช้ในชีวิต คุณจะกลายเป็นมนุษย์มหัศจรรย์ที่มนุษย์ส่วนมากเขาไม่รู้ความลับนี้นะคะ ครูพิกุลอยากบอกว่าพิสูจน์ได้แล้วนะคะ ว่ามันเจ๋งว่ามันสุดยอด ความลับนั้นก็คือว่าเรานะคะสามารถที่จะมีความปรารถนา อยากได้อยากมีอยากเป็น แล้วเราก็ได้ครอบครองเป็นเจ้าของสิ่งที่เราปรารถนาได้ครูพิกุลให้เลยละกัน ความลับก็คือว่า สิ่งที่เรากล้าที่จะปรารถนา มันปรากฏขึ้น มันมีขึ้น แต่มันยังไม่สามารถจับต้องได้ จนกว่าคุณจะทำตัวของคุณให้คู่ควรกับสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณอยากได้ อยากมีอยากเป็น อยากครอบครอง มันถึงจะไปแมทชิ่งหรือเข้าคู่ แล้วที่เราเรียกกันว่าถึงเป้าหมายหรือประสบความสำเร็จ ความลับนี้นะคะ คนส่วนน้อยที่รู้ จึงกลายเป็นมนุษย์มหัศจรรย์ที่ทำอะไรจับอะไรก็ง่ายก็สำเร็จ สนใจเทคนิคเพิ่มเติม